สวัสดีครับเพื่อนๆครับแม้ว่าตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลอังกฤษเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็มีข่าวครับจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับเป็นข่าวที่เชื่อถือได้แน่นอนนะครับที่เขาบอกว่าสเปอร์เตรียมที่จะเซ็นสัญญาครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการเซ็นสัญญาล่วงหน้านะ สำหรับลูก้าวุสโควิชครับเป็นเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งวัยแค่ สิบหก ปีครับจากไฮดุกสปลิตนะฮะก็เป็นชาวโครแอตนะฮะ ได้รับความสนใจมากมายเลยทีเดียวนะครับในช่วงนั้นที่แมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยสื่อก็ ให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับตัวเขาให้เป็นที่รู้จักได้มากขึ้นนะครับก็บอกว่าเป็นนักเตะที่เป็นกองหลังก็จริงแต่ว่าทักษะการเล่นบอลด้วยเท้าเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับการแกะ press การบิ้วเกมหลังบ้านเนี่ยถือว่าสุดยอดเลย แล้วก็มีความนิ่งนะฮะสามารถขยับขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับก็ได้ด้วยนะครับด้วย ทักษะที่ยอดเยี่ยมของเขาเนี่ยนะครับสามารถขึ้นมาเล่นมิดฟิลด์ด้วยก็ได้นะครับนอกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วยังมีทีมอื่นๆทั่วยุโรปเลยไล่ชื่อมาเนี่ยต้องบอกว่า big name ทั้งนั้นแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเราจะไปแย่ง ลายเซ็นเข้ามาได้นะครับก็มีทั้งนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลปารีสแซงต์แชร์กแมงเรอัลมาดริดนะฮะอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับอันนี้แค่ยกตัวอย่างแล้วยังมีอีกมากมายแต่ว่าสุดท้ายแล้วนักเตะก็บอกว่าอยากมาอยู่กับสเปอร์นะครับหวังว่าจะเป็นที่ที่เขาจะได้พัฒนากันต่อไปได้ นะ ซึ่งแน่นอนฮะการซื้อเข้ามาในครั้งนี้ก็คงจะเป็นการซื้อเข้ามาเก็บไว้ที่ Academy นั่นแหละนะครับเพื่อฟูมฟักเขาต่อไป แน่นอนว่าก็คงยังไม่ได้เห็นฟอร์มเร็วๆนี้แน่นอนอย่าลืมว่าตัวเขาเองก็เพิ่งจะอายุ สิบหก ปีเท่านั้นนะครับให้เวลาน้องหน่อยนะนี่ก็เป็นข่าวที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับไม่มีข่าวมาก่อนแล้วก็แฟนๆสเปอร์ก็ไม่ได้ ไม่ได้ทราบเอ่อเป็นเป็น trailer เป็นตัวอย่างมาก่อนเลยนะครับแต่ว่าอยู่ๆนักเตะก็บอกว่าอยากจะมาหาเราซะอย่างนั้นนะครับอ่ะก็ยังเป็นนักเตะที่ยังไม่พร้อมใช้นะครับพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าแน่นอนล่ะสื่อเขายกให้เป็นดาวดวงใหม่ที่เจิดจรัสอย่างแน่นอนในวงการฟุตบอลโครเอเชียนะครับก็รอดูกันต่อไปแต่สำหรับ ผลงานของนักเตะในทีมชาตินะครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ฮอยเบียร์แผลงฤทธิ์อีกแล้วนะครับด้วยการยิงประตูชัยให้เดนมาร์ก เอาชนะคู่แข่งได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็คือฟินแลนด์นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ประตูเดียวเลยเขาจะยิงประตูที่สำคัญได้ตลอดนะครับนัดที่แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ชนะซานมาริโน สี่ศูนย์ ยิงประตูแรกเรียกว่าเบิกร่องให้ทีมเนี่ยมีกำลังใจฮึกเหิมแล้วก็ยิงได้ถึงสี่ประตูในเกมนั้นนัดนี้ก็ยิงได้อีกแล้วนะครับได้บอลตรงหัวกะโหลกนะครับ แล้วก็แตะหลบหนึ่งจังหวะก่อนที่จะยิงเลียดเสียบเสาอย่างสวยงามนี่คือความมั่นอกมั่นใจแล้วก็ เอาความขุ่นข้องหมองใจในการที่ต้องตกเป็นตัวสำรองที่สเปอร์เนี่ยเอาไปลงกับผลงานทีมชาติได้อย่างยอดเยี่ยมนี่คือเป็นวิถีนี่การที่จะขับเคลื่อนนะครับใครที่กำลังท้อแท้ท้อถอยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเป็นไลฟ์โค้ชเลยนะครับบอกให้ไปดูคลิปของฮอยเบียร์ เอ่อเขาก็ไม่ได้ happy หรอกนะครับในการที่ต้องตกเป็นตัวสำรองแต่เขาต้องทำงานอย่างหนักแล้วก็ผลการที่เขาทำงานอย่างหนักเนี่ยก็ส่งผลได้แล้วนะครับว่าเขาก็เป็น ตัวหลักของทีมชาติเดนมาร์กอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็ยิงประตูได้ด้วยแบบนี้ริชาร์ลิสันคงมอง มองค้อนนะฮะเป็นกองหน้าแท้ๆยังยิงไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ดูกันเดี๋ยวมีแมตช์ให้แก้ตัวนะครับวันนี้นักเตะของเราก็จะลงสนามนะครับ อย่างของเวลส์เนี่ยก็ มีโปรแกรมแข่งในวันพรุ่งนี้นะครับทีมชาติอังกฤษอาร์เจนตินาบราซิลพวกนี้ก็จะได้ลงเล่นอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะครับก็ ต่างก็ทำผลงานของตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองในขณะนี้นะครับ มาดูข้อความนิดนึงนะครับเพื่อนๆส่งกันเข้ามานะครับในคลิปที่ผมพูดถึงริชาร์ลิสันไปในคลิปที่แล้วนะครับ คุณบัลลังก์รัตนโชตินะครับบอกว่า ริชาร์นายกลับมาได้แล้วมันนานเกินไปแล้วนะมีความหวังว่านายอังเก้จะพานายกลับมาได้อีกครั้งสู้ๆนะริชาคอยส์นะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ริชาร์ลิสันหมดเลยนะครับในตอนนี้ก็ ฮะเห็นน้ำตาเขาแล้วเลยแบบอดใจอ่อนสงสารไม่ได้จริงๆคุณสดานะครับสวัสดีค่ะฟุตบอลทีมชาติอังกฤษชนะแน่นอนขอบคุณเมสซี่ที่ชมโรเมโรกองหลังคนเก่งของสเปอร์บอกตามตรงอยากได้อยากให้สเปอร์ได้แชมป์ลีกอังกฤษและแฮร์รี่เคนอยากให้ได้แชมป์กับบาเยิร์นสู้ๆนะคะสู้ทุกการแข่งขันค่ะ อังกฤษก็ทำได้แค่เสมอนะครับช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาเจมส์แมดิสันก็ถูกเปลี่ยนออกด้วยนะครับก็ยังไม่ได้แผลงฤทธิ์อะไรมากมายดูอังกฤษเล่นแล้วเนี่ยอึดอัดเหมือนกันนะครับเกมรุกจืดสนิทเลยต้องอาศัยให้แฮร์รี่เคนเนี่ยลงมาปั้นเกมมา มาแบกทีมเหมือนแบกสเปอร์ฤดูกาลที่แล้วเลย นะ ลงมาแบบเหนื่อยมากๆนะครับแล้วก็ตัวรุกคนอื่นๆก็เหมือนกับ เหมือนกับไม่ได้ถูกตั้งโปรแกรมให้มันเล่นเกมรุกสักเท่าไหร่นะ ก็น่าเห็นใจน่าเห็นใจเกมรุกของอังกฤษเมื่อ วันเสาร์นะครับน้องอ้ำบอกว่า เห็นเอพิซูมาเล่นกับทีมชาติหลอกซะหัวทีมเลยนะคะยิ่งเล่นยิ่งดีนะคะชอบมากๆค่ะอีพิซูมาก็ไป รับใช้ชาตินะครับแล้วก็ได้เห็นคลิปอยู่เหมือนกันนะครับอืมเขาก็ทักษะดีนะหลอกเลื้อยเลาะไปเรื่อยอ่ะเหมือนเจมส์เมดิสันในร่างของมิดฟิลด์ตัวรับอย่างนั้นเลยนะครับคุณฮาซีบอกว่าได้ยินข่าวว่าโรเมโรมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อขาขวาขอให้ไม่เจ็บมากก็แล้วกันก็ล่าสุดบอกว่าไม่เจ็บแล้วนะครับสามารถที่จะพร้อมลงเล่นได้ คุณเดอะเมมโมรี่นะครับบอกว่าริชาร์ลิสันใช้เวลามากพอแล้วถ้าเป็นนักเตะชั้นยอดต้องยกระดับตัวเองได้นานแล้วสำรองยาวก่อนปล่อยไปจะดีที่สุดก็นะเพิ่งจะสี่นัดเองนะฮะเดี๋ยวให้ให้โอกาสเขาอีกนิดนึงก่อนนะครับแต่ว่าช่วงนี้ต้องยอมเป็นตัวสำรองต้องยอมแน่นอนเพราะว่า พี่กัปตันซอนเนี่ยเขากลับมาแล้วนะครับคุณอมรเทพบอกว่าสำรองยาวริชาร์ลิสันต้องสู้เท่านั้นใช่ครับสำรองก็ต้องนั่งสำรองแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องไม่ถอดใจด้วยนะ คุณ จอห์นนะครับบอกว่าให้โอกาสริชา สิบ นัดครับโอเคครับเดี๋ยวดูกันว่า สิบ นัดผ่านไปแล้วจะเป็นยังไงคุณณัฐพงศ์นะครับยูเครนแพ้ทางอังกฤษขนาดมีอังเดรเชฟเชนโกอังกฤษยังชนะเจมส์เรืองศักดิ์เฮ้ยเจมส์เมดิสันยิงแน่หนึ่งเม็ดปรากฏว่าไม่ยิงฮะถูกเปลี่ยนออกตัวด้วยแล้วอังกฤษก็เสมอแบบจืดๆแต่ว่าไม่ส่งผลอะไรนะครับเพราะว่า ก็นำอยู่นะครับด้วยผลงานชนะรวดที่ผ่านมาแล้วก็ การที่ยิงได้สิบห้าลูกก่อนหน้านั้นเนี่ยบวกกับเมื่อวันเสาร์อีกเป็นสิบหกเนี่ยนะครับก็ คงเหมือนกับยิงเหนื่อยยิงจนเหนื่อยยิงหมดแม็กหรือเปล่านะครับก็เลยฝืดๆหน่อยอ่ะก็ลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆก็ ใกล้ละใกล้จะเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติแล้วนะครับสุดสัปดาห์นี้ก็คงจะได้มาดูบอลลีกกันอย่างมีความสุขนะครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ